ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค พลัส ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่สองกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับประเด็นสาระในส่วนของลำไยที่นำเสนอเป็นสาระความรู้ความเข้าใจก็คงเป็นเรื่องของการตอบปัญหาข้อสงสัยของพี่น้องเกษตรกรที่ได้สอบถามมานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะไปใช้ประโยชน์กับไม้ผลได้เกือบทุกชนิดนั่นก็คือในเวลานี้นะครับกับกรณีของลำไยดอกที่บาน ดอกบานแล้วไปเจอฝน พอไปเจอฝนเสร็จจะมีปัญหาก็คือเกิดความเปลี่ยนแปลงภายในโครงสร้างการเจริญเติบโตของดอกบางครั้งดอกของลำไยก็จะกลายเป็นดอกตัวผู้ อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองถ้าเขาเป็นดอกสมบูรณ์ตัวตัวสมบูรณ์เพศ เป็นดอกตัวเมีย ดอกสมบูรณ์เพศ กลายเป็นว่าอัตราการติดต่ำอันเนื่องมาจากกรณีในระยะที่บานนั้นไปเจอฝนหนัก ฝนตกหนักต่อเนื่องจนกระทั่งดอกนั้นฉ่ำน้ำ นี่เลยกลายเป็นประเด็นความเสียหายทีนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าโดยพฤติกรรมเนี่ยของดอกช่อดอกลำไยเวลาที่เขาออกมาแล้ว เขาจะสมบูรณ์ ประเด็นตรงความสมบูรณ์เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะเป็นดอกสมบูรณ์เพศก่อนเป็นดอกตัวเมีย ดอกสมบูรณ์เพศเสร็จแล้ว บานไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเขาก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นตัวผู้แล้วก็กลับไปเป็นสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์เพศอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีถึงสามช่วง ช่วงละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้งก็อาจจะมีแค่สองช่วงช่วงละ ในส่วนของประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ประเด็นมันก็เกิดขึ้นณเวลานี้ก็คือว่าดอกที่บาน บานเจอฝนอัตราการติดต่ำ คำถามก็คือแล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับ ผมต้องอธิบายประเด็นตรงนี้ก่อนว่าการให้ความสมบูรณ์ไปที่ดอก จะเป็นการลดในส่วนของอัตราการเปลี่ยนเพศ คือดอกสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นดอกที่ เป็นกลุ่มของดอกสมบูรณ์เพศมากกว่า ถ้าเป็นดอกผอมดอกไม่สมบูรณ์มักจะเปลี่ยนเป็นดอกตัวผู้มากอันนี้คือหลักที่หนึ่งเพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราจะใช้เราก็ต้องไปบำรุงดอก ปัจจัยส่วนที่สองก็คือการรักษาความสมดุลในส่วนของตัวฮอร์โมนภายในช่อดอก เราทราบดีว่าถ้าอากาศวิกฤตเปลี่ยนแปลงจากหนาวเป็นฝนจากร้อนเป็นฝน ฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid จะสูงขึ้นทำให้เปลี่ยนเพศสมดุลในช่อดอกลำไยกลายเป็นตัวผู้มาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีส่วนสำคัญก็คือเทคนิคการจัดการซึ่งไม่ได้มีตำราคำแนะนำครับแต่ว่านี่เป็นเทคนิคที่เราปฏิบัติกันมาตลอดก็คือเราจะใช้ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบูทาโซนหรือแพคโคบูทาโซนที่เรารู้จักว่าสารทุเรียนนั่นแหละในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนิดน้ำนะครับบางครั้งเราอาจจะใช้ชนิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ขอเป็นชนิดน้ำในอัตราต่ำก็คือถ้าเป็นชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรหรือ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร พี่น้องเกษตรกรที่ใช้ถังพันลิตร อันนี้ก็ต้องคำนวณนะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ห้าถังก็คือ หนึ่ง ลิตร กับอีก สองร้อยห้าสิบ ซีซี เป็น หนึ่งพัน ลิตร อันนี้ก็คือส่วนที่เราจะต้องไปเติมเข้าไป ในภาวะที่ดอกบานไปแล้ว ครึ่งหนึ่ง กำลังจะบานอีกครึ่งหนึ่ง ประเด็นตรงนี้เราต้องใช้ตัวสารทุเรียนผมย้ำเป็นอัตราที่ใช้แบบสองร้อยลิตรก็แล้วกันนะครับว่าสองร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ทีนี้ตัวต่อมาที่เราจำเป็นที่จะต้องนำไปใช้ช่วยก็คือในเรื่องของกรณีสารป้องกันกำจัดเชื้อรา จะเป็นในส่วนของกลุ่มที่ต้องมีประสิทธิภาพครับอย่างเช่นกลุ่มของอะซอกซิสโตวินอย่างเช่นพาบินของเจียไต ตัวต่อมา ที่เราจะต้องนำไปใช้ร่วมก็คือเรื่องของการช่วยในเรื่องของกระบวนการผสมเกสร จะเป็นโบรอนเดี่ยว อย่างเช่นนิปของทีมเกษตร หรือจะเป็นโบรอนหนึ่งห้าศูนย์ของโซตัสหรือจะเป็นในส่วนของโบรอน ต่างๆในแต่ละบริษัท เป็นโบรอนเดียวนะครับ เสร็จแล้วตัวต่อมาตัวโบรอนเนี่ยจะไปช่วยเรื่องของความสมบูรณ์เรื่องของสมดุลผสมเกสร อีกตัวหนึ่งที่ย่อมมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ก็คือตัว กลุ่มอะมิโนพิเศษซึ่งเป็นอะมิโนที่บวกกลุ่มวิตามิน อี บี ธาตุอาหารมีสารประโยชน์ก็คือตัว เอิร์ธ ยี่สิบสาม ของเอราวัณหรือหรือไททานิก ของบริษัท ยู พี แอล หรืออลิสตาเดิม อันนี้ให้เลือกใช้ตามที่ท่านหาซื้อได้ย่อมต้องมีความจำเป็นเช่นเดียวกัน ส่วนตัวสุดท้ายนั่นก็คืออะโทนิก อะโทนิกจะมีคุณสมบัติเป็นทั้งกลุ่มพลังงานเป็นทั้งกลุ่มกระตุ้นเป็นสารที่ใช้ในการเรียกแมลงมาช่วยในการผสมเกสร เรื่องนี้สมัยผมที่ทำงานอยู่ใน ศูนย์ส่งเสริมและอนุรักษ์พันธุ์ผึ้งนะครับเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัวอะโทนิกนอกจากมีคุณสมบัติในการที่ช่วยผสมเกสรกระตุ้นเซลล์อะไรก็ตามยังมีกลิ่นในการเรียกแมลงคือเรียกผึ้งมาช่วยในเรื่องของกระบวนการผสมเกสรจะเป็นมิ้นเป็นผึ้งหรือเป็นชันโรงก็แล้วแต่ นี่คือปัจจัยจำเป็นทั้งสิ้นที่เราจะต้องให้พร้อมกันในโค้งสุดท้ายก็คือในช่วงสภาวะดอกชุดหนึ่งผ่านไปแล้วอัตราการติดต่ำเราเกรงว่าดอกชุดต่อไปจะเสียหายเราก็ต้องทำการพ่น อย่างน้อยหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาแค่ครั้งเดียวแต่ว่าเทคนิคการพ่นเนี่ยเราจะต้องเข้าใจนะครับว่าพ่นเป็นละอองฝอยไม่ใช่จี้ไม่ใช่พ่นกระแทกรุนแรงปรับเป็นละอองฝอยให้เป็นละอองเหล่านั้นเขาไปจับอยู่ที่กลุ่มดอกเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ อันนี้คือกระบวนการจัดการแต่สิ่งที่เราก็จะต้องมีความรู้ต่อคือปัจจัยต่างๆนั้นจะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างไรมีคุณสมบัติอย่างไรและมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องใช้เราก็ต้องมาเรียนรู้กันต่อเช่นเดียวกันอันนี้จะใช้ได้กับไม้ผลเกือบทุกชนิดเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ย่อมมีบทบาทมีหน้าที่และการทำงานของเขาที่จะช่วยให้กรณีของกระบวนการผสมเกสรนั้นดีสมบูรณ์แบบแล้วก็ใช้ได้ในทุกพืชไม้ผลในเรื่องของการดูแลจัดการไม้ผลให้มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงแล้วก็กระบวนการผสมเกสรที่ดี หลายท่านก็จะได้ยินตลอดนะครับว่าส่วนที่หนึ่งสิ่งที่เราจะนำมาใช้ก็คือธาตุโบรอน โบรอนก็จะเป็นโบรอนเดี่ยวนะครับอย่างเช่นนิปหรือโบรอนต่างๆกลุ่มตัวที่สองที่เราค่อนข้างจะแนะนำและให้นำมาใช้นั่นก็คืออะโทนิกส่วนกลุ่มที่สามนะครับที่เราเอามาใช้ ในระยะก่อนดอกบาน นั่นก็คือในกลุ่มของกรดอะมิโน เป็นอะมิโนพิเศษ หลายท่านอาจจะบอกว่าพิเศษตรงไหนก็จะเป็นอะมิโนเปปโตเฟนเทปโตเฟนนะครับ เป็นในกลุ่มของบวกปัจจัยอื่นๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราคงต้องกลับมาดูในรายละเอียด เพราะว่าในส่วนของสาระความรู้ไม่ใช่ว่าเราจะเอาผลิตภัณฑ์มาแนะนำแล้วใช้อย่างไรใช้เท่าไหร่ ใช้เวลาไหนแค่นั้น เราควรจะรู้รายละเอียดต่อไป ลึกลงไปอีกว่าแต่ละตัวแต่ละผลิตภัณฑ์เขาคืออะไรทำหน้าที่อย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของ อะโทนิก อะโทนิกนั้นเป็นสารในกลุ่มสารผสมนะครับไนโตรฟีโนเลต เป็นสารในลักษณะของจัดเป็นฮอร์โมนก็ได้ สารส่งเสริมการเจริญเติบโตก็ได้ สารในกลุ่มพลังงานก็ได้แล้วแต่นักวิชาการเขาจะเป็นผู้จัด ในระบบตรงนี้เนี่ยครับก็คือการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชทุกส่วน ไม่ว่ารากใบดอกผล จะช่วยให้ในส่วนของระบบราก ถ้าเป็นทางระบบรากก็จะทำให้ระบบรากนั้นดีขึ้นนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงสิ่งที่เรารู้คุณสมบัติโดยทั่วไปก็คือทำให้ขั้วเหนียว ทำให้ลดการหลุดร่วงนะครับ และก็จะมีส่วนในการเรียกแมลงคือมีกลิ่นในการเรียกแมลงมาช่วยผสมเกสร แต่ถ้าเราพูดถึงคุณสมบัติลึกๆลงไปจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสารที่จะไป ทำให้สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดที่เราเรียกว่าเซลล์ คนพืชสัตว์ สิ่งที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่ทำให้ยังมีชีวิตอยู่ได้ก็คือเซลล์ ในเซลล์นั้นเขาจะมีจุดแกนกลางนะครับ แล้วก็เป็นนิวเคลียสเป็นไซโทพลาซึมคือสารเหลวที่จะเป็นพลังงาน เวลาที่เขาทำงานยังมีชีวิตเขาจะต้องหมุนเวียน เพราะฉะนั้นสารตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของสารเหลวที่อยู่ภายในเซลล์ เซลล์นั้นก็ยังคงมีชีวิต ถ้าเขาไม่มีชีวิต คือสารเหล่านี้จะไม่หมุนเวียน เขาก็จะตายไป อันนี้ก็คือคุณสมบัติในทางเคมีในทาง วิทยาศาสตร์ แต่ในส่วนของสิ่งที่เรานำมาใช้ในปัจจุบัน เขาบอกว่าสารตัวนี้จะเป็นตัวลดความเครียดของพืช ไม่ว่าร้อนหนาวแล้ง หรือเอ่อมีความเครียดจากอะไรก็ตามครับ ส่วนที่ตัวไปกระตุ้นนี้ก็จะคลายความเครียด เมื่อคลายความเครียดก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขาหรือ พืชนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่เรานำมาใช้จึงใช้อย่างครบวงจร นะครับ ไม่ว่าบำรุงแก้ปัญหาเพิ่มการติดผลเรียกแมลงลดการหลุดร่วง ในกรณีของในไม้ผลเนี่ยจะเป็นในหลักๆตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราของการใช้อะโทนิกก็จะมีตั้งแต่ สามซีซี ห้าซีซี สิบซีซี ยี่สิบซีซี นั่นแล้วแต่เราจะนำไปใช้เพื่ออะไร ส่วนต่อมาครับ ที่เรารู้จักกันดีจะเป็น Earth ยี่สิบสาม หรือตัวไททานิก Earth ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นของเอราวัณไททานิกนั้นจะเป็นของบริษัทอลิสตาเดิมปัจจุบันชื่อ ยู พี แอล เป็นในสารกลุ่มเคมีนะครับเป็นอะมิโนทริปโตเฟนหมายถึงอย่างไรคือเป็นอะมิโนกลุ่มนี้ แล้วไปผสมกับธาตุบางอย่างอย่างเช่นโบรอน สารสาหร่ายสีน้ำตาล ในกลุ่มวิตามินที่ผมเคยบอกว่าเป็นวิตามินและในกลุ่มของโมโนแซคคาไรด์ก็คือกลุ่มพลังงานที่เป็นรูปของคาร์โบไฮเดรต นั่นคือคุณสมบัติจึงเรียกว่าเป็นอะมิโนพิเศษนะครับที่เขาจะช่วยให้พืชนั้น สามารถที่จะทำให้เนื้อเยื่อส่วนปลายอย่างเช่นละอองเกสรตัวผู้อับละอองตัวผู้รังไข่ตัวเมียนะครับปลายเกสรตัวเมียมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรง โดยเฉพาะในส่วนของตัวเบต้าอินเนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตราการไหลเวียนของสารอาหารภายในพืช ก็จะทำให้ระบบของการออสโมซิสหรือประสิทธิภาพดีขึ้นเรื่องนี้ทางคุณติ่งจากชัยพฤกษ์เกษตรไร้สูตรได้ให้รายละเอียดไว้นะครับว่าเวลาที่ละอองตัวผู้มาตกที่ปลายเกสรตัวเมียเขาก็จะทำให้เกิดการดูดซับได้ดีนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เนื้อเยื่อหรือละอองตัวผู้ที่ตัวตกลงตัวเมียเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็แทงดอดเข้าไปในรังไข่ ไม่ใช่แค่เฉพาะทุเรียนนะครับในกลุ่มของไม้ผลอื่นๆนี่คือลักษณะของคุณสมบัติของตัวอะมิโนพิเศษที่เราเรียกว่าอา อาจจะเป็นเอิร์ธยี่สิบสามหรือไททานิก สรุปก็คือเป็นสารผสม มาดูอีกตัวครับที่เป็นตัวสำคัญก็คือโบรอน โบรอนนั้นเป็นตัวธาตุอาหาร ถ้าเราจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ ผมเคยยกตัวอย่างไว้ว่าเป็นเปรียบเสมือนกับ กัปตัน กัปตันทีมฟุตบอลตัวเองเป็นทั้งหัวหน้าทีม เป็นทั้งในส่วนของผู้เล่น เพราะฉะนั้นในส่วนของความรู้ในด้านโบรอนนี้ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลได้เคยให้ความรู้ความเข้าใจไว้ดังรายละเอียดดังต่อไปนี้สำหรับประเด็นสาระในส่วนของการให้ธาตุอาหารพืชเพื่อสร้างดอกโดยท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลที่ได้บรรยายไว้นะครับแล้วก็สรุปมาเป็นเอกสารคือแล้วก็ในเรื่องของธาตุอาหารเสริมสังกะสีเหล็กทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมนะครับโบรอน เรา ก็คงต้องย้อนกลับมาดูครับว่าในเรื่องของธาตุอาหารสิบสองชนิด คือธาตุอาหารหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันและธาตุอาหารเสริมนะครับสังกะสีเหล็กทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัม ต้นทุเรียนจะต้องมีการใช้อย่างเพียงพอแล้วก็อย่างสมดุล สิ่งที่ต้องกล่าวหรือท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้ก็คือว่าธาตุอาหาร กลุ่มธาตุอาหารเสริมซึ่งมีสังกะสีเหล็กทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมเนี่ยจะเป็นธาตุเสริมที่มีความสำคัญ ซึ่งในการอธิบายก็ได้อธิบายไว้แล้วว่ากรณีของธาตุอาหารหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับหมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวสารกะปิน้ำปลาแต่ถ้าเราจะพูดง่ายๆคือเป็นข้าวเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นอะไรต่ออะไร แต่ทั้งหมดเนี่ยจะไม่เป็นประโยชน์มาเป็นอาหารได้เลยถ้าไม่มีผู้ที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในการแปรสภาพปรุงอาหารแล้วก็เคลื่อนย้าย นั่นคือท่านอาจารย์ได้สรุปไว้ เพราะว่าธาตุอาหารที่จำเป็นแล้วจะต้องมีส่วนสำคัญก็คือสังกะสีเหล็กทองแดงแมงกานีสโบรอนโบริดินัมโดยเฉพาะในส่วนตัวสำคัญที่จะมีส่วนที่จะทำให้พืชสมบูรณ์ทั้งใบกิ่งก้านรากแล้วก็สร้างดอกติดผล จนเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพ ธาตุอาหารเสริมตัวนี้ก็คือธาตุโบรอน ในแนวคิดของชาวสวนอาจจะใช้ประโยชน์จากธาตุโบรอนแค่เพียงเรื่องของการทำให้ดอกติดดีอันนี้คือผมขออนุญาตสรุปเป็นความเข้าใจของพี่น้องชาวสวน ว่าเวลาเราจะใช้โบรอนก็คือก่อนดอกบานแต่ความจริงแล้ว การใช้ประโยชน์ธาตุโบรอน ลองฟังนะครับว่าเป็นธาตุอาหารที่มีผล การทำงานอะไรในต้นได้บ้าง ประการแรกครับโบรอน มีอิทธิพลต่อการซึมซับของไอออน หรืออิออนของแร่ธาตุต่างๆแม้นว่าจะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าผลการดูดซับแร่ธาตุนั้นเกิดจากโดยตรงจากโบรอนบนพื้นฐานของพลังงานหรือว่ามาเพิ่มความเป็นกรดไซโตพลาซึม สรุปง่ายๆ เป็นภาษาอย่างเราๆก็คือว่า ตัวโบรอนเนี่ยมีอิทธิพลต่อการที่จะทำให้พืชดูดซับธาตุอาหารตัวอื่น ประการต่อมา พืชจะดูดโพแทสเซียมมากขึ้นเป็นหลายเท่าในกรณีที่พืชมีสภาพโบรอนที่เหมาะสม และพืชในทางกลับกันถ้าพืชขาดโบรอนการดูดซับโพแทสเซียมก็จะมีผลกระทบมากขึ้น สรุปเป็นภาษาเราง่ายๆว่าถ้าพืชมีโบรอนเพียงพอ ก็จะได้มีโอกาสดูดซับและก็ใช้โพแทสเซียมได้สูงเพราะโพแทสเซียมเป็นส่วนสำคัญในการสร้างดอก มาดูต่อมาครับ แคลเซียมจะไม่สามารถลดความเป็นพิษของโบรอนได้ หมายความว่าอย่างไร คือจริงๆเนี่ยให้เข้าใจนิดเดียวว่าแคลเซียมกับโบรอนเขาเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน แต่มิใช่ว่าแคลเซียมจะไปลดโบรอนได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อสองตัวเป็นปฏิปักษ์กันถ้าหากว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเขาเลยจำเป็นที่ต้องใช้โบรอนให้น้อยลง ประการต่อมาครับพืชต้องการโบรอนมากที่สุดเมื่อพืชมีน้ำหนักใบที่สูงสุดในขณะที่กำลัง จะออกดอกและอีกระยะหนึ่งก็คือระยะติดผล หมายความว่า พืชต้องการใช้โบรอนในปริมาณที่มากที่สุด ในส่วนของตอนใบแก่ก่อนการออกดอกและก็ในระยะที่ติดผลหรือมีผลผลิตท่านอาจารย์ยังได้กล่าวไว้อีกนะครับว่าโบรอนเป็นธาตุที่มีอิทธิพลต่อการเผาผลาญแป้งนะครับแป้งกรดนิวคลีอิกและก็โปรตีนหมายความว่าอย่างไรก็คือ ง่ายๆครับโบรอนจะเป็นธาตุอาหารที่ไป มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนสภาพแป้ง น้ำตาลให้เป็นพลังงาน ถ้าเราสรุปอย่างนี้จะง่ายขึ้นต่อการทำความเข้าใจโบรอนเป็นศูนย์กลางของการเผาผลาญไนโตรเจน ดังนั้น กรณีที่เรามีการใช้ธาตุอาหารแล้วมีไนโตรเจนไนโตรเจนเหล่านั้นก็จะถูกโบรอนเข้าไป เป็นตัวเผาผลาญ ก็คือแปรสภาพแล้วก็ยังมีอิทธิพลต่อการสร้างเซลล์การขยายเซลล์เพื่อการเจริญเติบโต ไนโตรเจนจะไม่มีเฝือถ้ามีโบรอนในปริมาณที่เพียงพอเพราะว่าถ้าไนโตรเจนสูงก็อาจจะเกิดทำการเฝือเป็นตัวอื่นๆและยังกล่าวต่อไปอีกว่ากรณีไนโตรเจนที่ตกค้าง โบรอนควบคุมแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวซูเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ท่านอาจารย์ยังได้กล่าวไปอีกนะครับว่าโบรอนเป็นส่วนซึมผ่านของอาหารและการลำเลียงผลิตภัณฑ์จากใบสู่ส่วนต่างๆของต้นที่เราเข้าใจกันเหมือนกันนะครับก็คือแคลเซียมโบรอนจะมีส่วนการลำเลียงผลิตภัณฑ์จากใบไปสู่ส่วนของ กิ่งลำต้น ลงไปถึงระบบราก มีผลร่วมกันที่ทำงานร่วมกับแคลเซียม และยังมีอิทธิพลสำคัญต่อการสร้างดอกการงอกของเกสรดอกการติดผลการบังคับให้น้ำภายในต้นการเคลื่อนย้ายฮอร์โมนคือการบังคับน้ำภายในต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ท่านทราบหรือไม่ว่าบางครั้งเนี่ยโบรอนยังมีส่วนในการสร้างภูมิต้านทานโรค การเคลื่อนย้ายน้ำก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง มีข้อมูลชี้นะครับว่าในส่วนของหน้าที่แท้ๆของโบรอนมีอะไรบ้าง ยังไม่ได้มี ส่วนที่ยืนยันในทางในทางวิชาการ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำความเข้าใจคือโบรอนส่งเสริมกระบวนการสังเคราะห์แป้ง เป็นข้อมูลที่ประจักษ์ชัดมาก ก็หมายความว่าอย่างไรหมายความว่ากรณีของการสร้างแป้ง โบรอนมีอิทธิพลสูงมากเป็นที่ชัดเจน ดังนั้น อิทธิพลของโบรอนนั้นมีส่วนต่อการสร้างไซโตไคนินในพืชคือไซโตไคนินนั้นจำเป็นต่อกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนและการพัฒนา ส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสารคลอโรพลาสต์ก็คือหมายถึงว่าที่อยู่ในเนื้อใบที่เราเห็นเป็นสีเขียวๆนั่นแหละไซโตไคนินก็จะ มีส่วนสำคัญ และจะลดประสิทธิภาพลงเมื่อพืชขาดโบรอน เพราะฉะนั้นเขาก็ศึกษาแล้วก็สรุปว่าโบรอน มีผลต่อการสร้างไซโตไคนินนั่นเอง ดังนั้นจากการศึกษาวิเคราะห์นะครับเราก็พอที่จะทำความเข้าใจในขั้นตอนตรงนี้ได้ว่าการให้ธาตุโบรอนกับพืชนั้นมีผลต่อการสังเคราะห์แป้งโปรตีนและก็มีผลต่อการออกดอก ประเด็นท่านอาจารย์ได้สรุปไว้ในช่วงท้ายเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญในการสร้างตาดอกก็คือ เอ่อกรณีของฤดูการออกดอกเนี่ยโดยสภาพแวดล้อมมีส่วนกระตุ้นในการออกดอก เช่นการเปลี่ยนแปลงของช่วงแสงก็คือช่วงกลางวันสั้นกลางคืนยาวจะเป็นส่วนหนึ่ง ในส่วนของอิทธิพลของโบรอนในการสร้างไซโตไคนินก็จะมีผลต่อเอ่อการสร้าง หรือการสังเคราะห์แป้งโปรตีน ซึ่งจะเป็นระยะของการออกดอกเช่นเดียวกัน ดังนั้นพอที่จะสรุปขั้นตอนการออกดอกได้ดังนี้ หนึ่ง ระยะที่พืชเป็นสาวหรือระยะการเจริญเติบโตทางใบรากที่สมบูรณ์ก็จะดูดซับธาตุอาหารมาเพื่อการพัฒนาใบ นะครับพร้อมกับมีการสะสมแป้งหรือโปรตีนที่จุดสร้างตา อย่างทุเรียนก็สร้างตามกิ่ง เงาะก็ไปสร้างที่ปลายยอด สอง การสะสมแป้งในรากลำต้นและก็กิ่งก้านสาขา สาม การลดฮอร์โมน จี เอ หรือจิบเบอริกแอซิดจากการเจริญเติบโตที่ส่วนยอดตรงตรงนี้แหละครับจึงเป็นกลายเป็นเทคนิคที่หลายท่านก็เอามาใช้กับการใช้สารในอัตราต่ำ สี่ การสะสมในส่วนการสร้างตาเช่นไซโตไคนินคาร์โบไฮเดรตกรดอะมิโน แล้วก็ห้าส่งเสริมการแบ่งเซลล์ การแบ่งเซลล์นี้จะเป็นการออกดอกจากการสะสมไซโตไคนินจากรากและจากส่วนของพืชสร้าง และก็หกปรากฏการดอกที่มีสภาพแวดล้อมกระตุ้นจากอุณหภูมิช่วงแสงซึ่งเราก็จะสรุปได้ว่าตัวโบรอนเองนั้นทำทุกหน้าที่นะครับเป็นทั้งตัวบทบาทหน้าที่ตัวเองทำให้เกสรสมบูรณ์มีความแข็งแรงมีการไปช่วยในลักษณะของการส่งเสริมให้พืชมีการขยายพันธุ์ส่งเสริมให้เกิดการแบ่งเซลล์มีการเจริญเติบโตได้ดีและท้ายสุดครับสิ่งที่เราต้องรู้ต่อก็คือเขาจะมีบทบาทในการควบคุมในลักษณะของการถ่ายทอดพันธุกรรมรสชาติกลิ่นสีความหอมหรือคุณสมบัติพิเศษที่เกิดขึ้นในแต่ละไม้ผลอย่างทุเรียนเนี่ยเขาจะต้องไปควบคุมตรงนี้ด้วยนี่เขาเรียกว่ามีลักษณะของการควบคุมพันธุกรรมของ คุณสมบัติของไม้ผลซึ่งบทบาทหน้าที่ตรงนี้เราก็เอาสรุปมาเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพและเกิดความเข้าใจดังนั้นในผลิตภัณฑ์ทั้งสามกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะมิโนพิเศษไม่ว่าจะเป็นอะโทนิกไม่ว่าจะเป็นธาตุโบรอนจึงเป็นเหตุจำเป็นที่เราจะต้องให้กับในดอกของไม้ผลในระยะก่อนดอกบานอย่างน้อยสองครั้งก่อนดอกบานก็จะทำให้กระบวนการเจริญเติบโตการผสมเกสรดีเราก็จะมีปริมาณการติดผลที่ดีต่อไปแต่ทั้งนี้ก็ต้องไปขึ้นอยู่กับ การจัดการใดด้านอื่นๆนะครับในการจัดการด้านอื่นๆอย่างเช่นการดูแลการควบคุมปริมาณน้ำการถ่ายละอองเกสรคือประเด็นเรื่องของการจัดการพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ในกรณีไม้ผลบางชนิดแต่บางชนิดเราจะไม่เข้าไปดำเนินการนะครับอย่างกรณีของลำไยนั้นเราก็ได้แค่กระบวนการในการพ่นปัจจัยเท่านั้นที่เราจะดำเนินการได้เพื่อที่จะให้ดอกเขา อยู่ในระดับของสมดุลและก็มีความสมบูรณ์เพื่อที่จะนำเอาไปสู่กระบวนการผสมเกสรอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในเรื่องของผึ้งแมลงที่นำพาในการช่วยผสมเกสรก็จะมีบทบาทหลักอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ยเขาผสมกลางคืนแมลงก็ไม่ค่อยมีบทบาทมากแต่อย่างในส่วนของลำไยกรณีผึ้งนะครับอาจจะเป็น ส่วนสำคัญทีเดียวที่จะช่วยในเรื่องของการถ่ายละอองเกสร แต่อย่างไรก็ตามครับทั้งหมดจะต้องเป็นแบบครบวงจรก็คือทำทุกอย่าง นี่เป็นประเด็นที่อยากจะย้ำในช่วงท้ายรายการ ก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าท่านที่ต้องการสินค้าดีมีรายการพิเศษนะครับวันที่ สิบ กันยายนวันเสาร์ที่ สิบ กันยายนกับงาน Shopping Day ของชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ก็จะมีบริษัทที่เข้ามาร่วมจัดรายการนะครับนั่นก็คือบริษัทโซตัส บริษัท เทคโนครอปบริษัทเอราวัณนะครับบริษัท บี เอ เอส เอฟ เบนไมเยอร์และในส่วนของไบเออร์ไทยแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดบริษัทชาลีเฟสไอปุ๋ย ไอ ซี พี ลัดดาปุ๋ยเขาเพชรบริษัทกรีนลีฟบริษัทคอนแทคซึ่งผมเองก็จะไปประจำทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลให้ ความรู้ให้สาระในส่วนท่านที่มีปัญหาก็นำตัวอย่างมาหรือจะบันทึกภาพมาก็ได้นะครับเราก็จะพบกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ